สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีรายงานข่าวว่านายพาเวล ซิเฟนิเกอร์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยของโปแลนด์และกรรมาธิการผู้ลี้ภัยกล่าวกับหนังสือพิมพ์ของประเทศว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ารัฐบาลของโปแลนด์นั้นจะยุติการจัดหาอาหารและที่พักให้กับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนจำนวน สี่สิบ ชลอดีหรือว่าประมาณสามร้อยสิบหกบาทต่อวันนะครับโดยทางการเชื่อมั่นว่าพวกเขาเป็นอิสระและสามารถปรับตัวได้แล้วดังนั้นรัฐบาลของโปแลนด์ไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือผู้ลี้ภัยอีกต่อไป ทางด้านพาเวลซิฟเนเกอร์นั้นยังบอกนะครับว่าความเคลื่อนไหวนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อกระตุ้นให้ชาวยูเครนกระตือรือร้นมากขึ้นและเริ่มหางานทำโดยในความเห็นของทางการสี่เดือนของการคุ้มครองช่วยเหลืออย่างเต็มที่ก็เป็นเวลาเพียงพอแล้วที่จะปรับตัวในประเทศอย่างไรก็ดีการจะยังคงจ่ายเงินช่วยเหลือให้กับกลุ่มพิเศษบางกลุ่มต่อไปเช่นผู้ทุพพลภาพสตรีมีครรภ์และก็ครอบครัวที่มีบุตรเป็นจำนวนมาก สำหรับประกาศดังกล่าวเป็นการประกาศที่วางแผนไว้อย่างต่อเนื่องแล้วเนื่องจากในขั้นต้นได้มีการประกาศความช่วยเหลือไว้ที่ระยะสองเดือน หลังจากที่เริ่มต้นปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนและต่อมาโปแลนด์ก็ได้ขยายเวลาออกไปอีกสองเดือนโดยทางการโปแลนด์ระบุเส้นตายวันสุดท้ายแห่งการช่วยเหลือคือวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โปแลนด์เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งที่สุดของยูเครนระหว่างความขัดแย้งกับทางด้านรัสเซียโดยรับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนมากกว่าประเทศอื่นๆนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการจัดหาอาวุธให้กับยูเครนรวมถึงเรียกร้องให้สหภาพยุโรปนั้นเพิ่มแรงกดดันในการคว่ำบาตรให้ทางด้านรัสเซียอีกด้วยก่อนหน้านี้เนี่ยครับทางด้านโปแลนด์นั้นเคยออกมาเรียกร้องไปยังสหภาพยุโรปนะครับในการที่จะต้อง จ่ายเงินเนี่ยครับให้กับทางด้านรัฐบาลโปแลนด์นะครับเพื่อนำเอาเงินเหล่านั้นไปช่วยเหลือชาวยูเครนเพราะว่าก่อนหน้านี้สหภาพยุโรปนั้นบอกให้โปแลนด์นั้นช่วยเหลือบรรดาในส่วนของผู้ลี้ภัยเพื่อมนุษยธรรมแล้วสหภาพยุโรปนั้นก็จะจ่ายเงินให้แต่ว่าทางด้านโปแลนด์นั้นเคยออกมาบอกนะครับว่าพวกเขายังไม่ได้รับเงินเนี่ยครับการช่วยเหลือจากทางด้านสหภาพยุโรปแล้วนี่แหละครับในเรื่องของสวัสดิการต่างๆที่เคยช่วยเหลือกับผู้ลี้ภัยชาวยูเครนนั้นก็ตอนนี้ได้มีการตัดการจ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังคงจ่ายเพียงแค่บางกลุ่มที่ลำบากในการที่จะช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ผลักดันให้บรรดาผู้ลี้ภัยเหล่านั้นต้องไปหางานทำเพื่อที่จะดำรงชีพได้ด้วยตัวเองนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับว่าบรรดาชาติในยุโรปนั้นเนี่ยตอนนี้หลายชาตินั้นก็ลดเรื่องของมาตรการการช่วยเหลือบรรดาผู้ลี้ภัยนะครับเพราะมองว่าช่วยนานไปนั้นสิ้นเปลืองงบประมาณของประเทศนั่นเองนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ